ดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ พระพุทธศาสนานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองคุณครูจะพูดถึงพุทธสาวกนะคะพุทธสาวกก่อนนะลูกนะ อ่ะวันนี้เรามาดูนะพุทธสาวกคืออะไร พุทธสาวกก็คือสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ที่รับฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และนำหลักธรรมมาปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ แล้วก็ควรนำไปปฏิบัตินะ ในระดับชั้นนี้นะ นักเรียนจะได้ศึกษาประวัติของพุทธสาวก คืออ่า อุรุเวลกัสสปะนะคะ หลังจากจบที่คุณครูบรรยายแล้วคุณครูจะมีคลิปนะคะเอ่อเรื่องพระอุรุเวลกัสสปะให้นักเรียนชมนะคะ อุรุเวลกัสสปะนะคะ เกิดในตระกูลของพราหมณ์ รู้จักพราหมณ์ไหมลูกนะ จะนุ่งขาวห่มขาวใช่ไหม คือตระกูลกัสสปะ มีน้องชายสองคนนะคะ มีนามว่านาทีกัสสปะ แล้วก็ขยากัสสปะ ต่อมาทั้งสามพร้อมบริวารอีก หนึ่งพัน คน เยอะไหมคะนักเรียนบริวาร เยอะมากเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงมีบริวารเยอะมากขนาดนี้ ได้พากันออกบวชเป็นชตินนะคะ นักบวชเกล้าผมมวย บำเพ็ญพรตบูชาไฟนะ บูชาไฟนะ ใช้ถือว่าไฟเป็นพระเจ้าเลยนะ ตั้งอาสมอยู่ริมแม่น้ำเนรัญชรา พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ธรรมแล้ว ประสงค์จะเผยแพร่ธรรมกับนักบวชนะ กับนักบวชเหล่านี้ นักบวชชตินเนี่ยนะคะ ด้วยเห็นว่าเป็นเจ้าสำนักใหญ่ มีบริวารนับถือมากมายเลย ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าสามารถแสดงธรรมโปรดได้ จะมีสาวกเพื่อช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เพิ่มมากขึ้น จึงได้เข้าไปยังสำนักของอุรุเวลกัสสปะเพื่อขอพักด้วย แต่อุรุเวลกัสสปะเห็นว่าเป็นนักบวชต่างสำนัก จึงบ่ายเบี่ยงว่ามันจะดีเหรอ มันไม่มีที่พักนะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ธรรมดาโคย่อมเข้าไปอยู่สู่ฝูงโค นักบวชย่อมเข้าไปสู่สำนักของนักบวช ถ้าท่านไม่มีความหนักใจ ตถาคตขอพักอาศัยอยู่ในโรงไฟ ซึ่งเป็นที่บูชายัญ อ่า อุรุเวลกัสสปะตอบไปว่า ในโรงไฟอ่ะมีพญานาคดุร้าย และมีพิษมากอาศัยอยู่ เกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายถึงชีวิตก็ได้นะ แต่พระพุทธเจ้าทรงแสดงความมุ่งมั่น อุรุเวลกัสสปะจึงยอม พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปพักในโรงไฟ ประทับนั่งสมาธิเจริญพระกรรมฐาน ฝ่ายพญานาค เมื่อเห็นผู้แปลกหน้าเข้ามาก็โกรธมากเลย รู้จักพญานาคไหมลูก อ่า โกรธพ่นพิษออกมา พิษของพญานาคเป็นไฟออกมาเลยนะ แดงฉานเลยนะคะ แต่ไฟเป็นไงคะ ไม่สามารถถูกพระพุทธเจ้าได้ นอกจากไม่ถูกพระพุทธเจ้าแล้วย้อนกลับไปเผาพญานาคจนพุพองไปหมดเลย หมดเรี่ยวแรงนอนทุรนทุราย พวกสตินเห็นไฟลุกโชนก็คิดว่าพระพุทธเจ้าต้องตายไปแล้วแน่เลย ก็เลยเข้าไปดู จึงเห็นพญานาคที่ตัวเองนับถือเป็นไงคะ ขดอยู่ในบาตร เกิดอัศจรรย์ใจ นี่ขดอยู่ในบาตรแบบนี้เลย เหมือนแบบว่า สัตว์ตัวน้อยๆเชื่องๆเลยนะ ในเวลากลางคืนก็จะมีพระอินทร์แล้วก็พระพรหม รู้จักไหมคะ พระอินทร์ พระพรหมสี่หน้านะ และเทวดาทั้งหลายมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังแสดงปาฏิหาริย์อีกหลายอย่างเลย เช่น เดินจงกรม เดินตอนที่ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วม เสกกองไฟให้ติดพร้อมกันห้าร้อยกอง จนในที่สุด อุรุเวลกัสสปะยอมรับและศรัทธาขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าจึงได้ประทานบวชด้วยเอหิภิกขุ อุปสัมปทา และฟังธรรมอาทิตยปริยายสูตรนะคะ สูตรที่ว่าด้วยเรื่องไฟ เพราะว่า พระอุรุเวลกัสสปะเนี่ย แล้วก็สาวกเนี่ย แล้วก็น้องอีกสองคนเนี่ย นับถือบูชาไฟมาก่อนใช่ไหม เมื่อจบการฟังธรรม พระสาวกทั้งหมดก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสูงสุดหมดเลย นะ เมื่อบวชแล้วพระอุรุเวลกัสสปะก็ช่วยเผยแผ่พุทธศาสนา แบ่งเบาภาระในการเผยแผ่พุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ตามเสด็จไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารด้วยนะคะ เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้เลื่อมใส การบวชของเอ่อชาวสตินทั้งหลายแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดความทึ่ง เกิดความเลื่อมใส ก็ ชาวบ้านชาวเมืองของราชพฤกษ์นะคะ ก็หันมานับถือศาสนาพุทธ แล้วก็ เอ่อ พระเจ้าพิมพิสารก็ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ อ่า คราวนี้เรามาดู สรุปนะคะ เอ๊ะ ธรรมะคุณธรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง จากพระอุรุเวลกัสสปะนะคะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีบริวารมาก เพราะว่าท่านเป็นผู้มีพรหมวิหารธรรม นะ อันเป็นธรรมสำหรับใช้ปกครองดูแลลูกน้องบริวารให้มีความสุข ทั้งรู้จักบำรุงจิต นะคะบริวารการสงเคราะห์ด้วยวัตถุ คือท่านดูแลลูกน้องเป็นอย่างดีใช่ไหมคะเป็นใช้หลักธรรมะนะคะสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบริเวณบริวารได้ไว้ได้เป็นที่รักและเคารพของบริวารต่างๆนะมีจิตใจเมตตา นะคะแล้วก็เป็นผู้ใจดีอย่างเงี้ยนะคะหนูไปหาดูซิว่าพรหมวิหารธรรมพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างก็สามารถที่จะมานี่นะคะทำ mind mapping นะคะหรือทำแผนที่ความคิด มาห้าข้อนะคะให้นักเรียนบอกคุณธรรมและแบบอย่างที่ดีของพระอุรุเวลกัสสปะมานะคะห้าข้อ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์สังคมเหมือนเดิมนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวครูจะฝากนิทานเอาไว้ ในไลน์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ